ความรักนั้นก็อดทนนาน ต้องอดทนนะครับ แล้วก็กระทำคุณให้ก็คือกระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมอ ความรักนั้นไม่อิจฉานะครับ ไม่คิดว่าเธอดีกว่าฉันหรือฉันดีกว่าเธอ ไม่อวดตัว ไม่ยกตนข่มท่านนะครับ ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ความอ่อนสุภาพอยู่ในความรักนั้น ไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียวก็คือไม่เห็นแก่ตัวนะครับ มองเห็นใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งประพฤติผิด แต่กลับชื่นชมยินดีเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งประพฤติชอบหรือทำสิ่งที่ดีนั่นเองนะครับ ความรักทนได้ทุกอย่าง แม้แต่ความผิดของคนอื่น และก็เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ มีความหวังอยู่เสมอ ทนต่อทุกอย่าง ความรักลบล้างความผิดมากมายได้ แล้วก็ความรักก็ไม่มีวันสูญสิ้นนะครับ ซึ่งความรักเหล่านี้เนี่ยได้สำแดงออกนะครับ ผ่านทางชีวิตของพระองค์ที่เข้ามาบนโลกนี้ แล้วก็ถ่ายทอดความรักนี้ไปยังผู้คนมากมายที่มาจากพระองค์ แม้ว่าเราจะยากจนหรือเราจะมั่งมี เราก็ยังคงรักกันอยู่ แม้ว่าเราจะเจ็บป่วยหรือเราจะสุขสบาย เราก็ยังคงรักกันอยู่ แม้แต่เราจะมีเกียรติหรือเราไม่มีเกียรติแล้ว นั้นไม่หวังผลประโยชน์ ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าในความรักนั้นไม่มีความกลัว เพราะว่าความกลัวนั้นเข้ากับการลงโทษ อันได้เช็คนะครับว่าถ้าเรายังมีความกลัวอยู่ เราบอกว่าเรารักแต่เรากลัวนะครับ เรากังวลเราวิตกนะฮะ ในพระคัมภีร์บอกว่าความรักไม่มีความกลัว เพราะว่าความกลัวเข้ากับการลงโทษ เพราะฉะนั้นคนที่ยังมีความกลัวอยู่เนี่ยแสดงว่ายังมีความรักที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ในค่ำคืนนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจสั้นๆนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพื่อที่เราจะนำไปพิจารณานะครับ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ในครอบครัว ในที่ทำงานในชุมชนของเรานะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ